สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าหลังจากใส่บาตรเสร็จ ย่าจ๋ารอใส่บาตรพระขาออกค่ะก็เลยจะสายๆเพราะว่าวันนี้วันพระแล้วพระท่านก็เข้าไปในหมู่บ้านก็จะออกมานะคะวันพระคนใส่บาตรเยอะมาก แล้วก็จะช้าก็สายแดดเริ่มออกย่าจ๋ายังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะต้นกล้าผักของย่าจ๋า พร้อมลงแล้วนะคะ พร้อมลงแปลงแล้ว แต่แปลงของย่าจ๋าก็ยังไม่ได้ หมักยังไม่ได้ที่เท่าไหร่แต่ว่า ก็ก็น่าจะพอได้แล้วค่ะ ลงได้ค่ะตอนเนี้ย อันนี้ก็ นู่นค่ะ ไอ้ที่รอดจากหอยทากกินก็เริ่มต้นโตเขาต้องการแดดเยอะเดี๋ยวย่าจ๋าจะสลับ ให้เขามาอยู่ด้านนอกตรงนี้นะคะ ให้เขามาอยู่วันนี้เอาไว้ตรงนี้ให้ให้เจอแดดก่อนเดี๋ยวตอนเย็นย่าจ๋าจะจะลงก้าแล้วล่ะค่ะ น่าจะลง สองแปลงสามแปลงได้ค่ะลงได้แล้วค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าจะเริ่ม เริ่มทยอยลงก้าแต่ย่าจ๋าไม่มีฟางคุม วันนี้ต้องไปหาซื้อฟางค่ะ อัปเดตกล้าผักสลัดนะคะพร้อมลงแปลงได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ทั้งปรุงดินทั้งลงแปลงผักเดี๋ยวย่าจ๋าก็งานเยอะเหมือนเดิมยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะเนี่ย อันนี้น่าจะแกรนแรบบิท แกรนแรบบิท เขาก็จะ เขียวเขียว อืม เนี่ยค่ะ mini cos ที่รอด mini green cos ที่รอดจากอาอาการเน่าก็มีอยู่แค่ไม่กี่ต้นเอง ดูดูใบออกแล้วค่ะ mini green cos ก็ได้แค่นี้เองนะคะ เพราะว่ามันเน่าตายหมดเนาะ แล้วก็ผักกาดหอมอิตาลี ตอนนี้ย่าจ๋าจำ กล้าผักไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน ตอนแรกก็แยกเป็นประเภทค่ะแต่ว่าพอ พอยกไปยกมาแล้วมันก็สลับกันนะคะ สลับกันไปหมดมันก็ต้องปลูก ปลูกตามถาดแล้วค่ะอันไหนโตก่อนก็ลงก่อนไปเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะวันนี้มาอัปเดตกล้าผักสลัดนะคะกล้าผัก กล้าผักพร้อมลงแปลงค่ะ แล้วก็พาดูผักชีด้วยเลยค่ะที่ย่าจ๋ากบดินไปนะคะเห็นไหมคะ พอเรากบโคนเอาเอาเอาดินหมักที่กบโคนไปอ่ะ เขาก็จะ เขาก็จะงามขึ้นมาเลย เพราะว่าดินหมักเราก็มีผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เอ่อน้ำหมักของเรานะ ก็เอามากบโคนเขาค่ะผักชีเขาชอบรากรากลอยค่ะ รากลอยโคนเขาจะลอยขึ้นมา พอลอยขึ้นมาแล้วเขาก็จะล้มต้นหักแล้วก็จะเน่านะคะแล้วก็ตาย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรากบโคนเข้าไว้เนี่ยค่ะกบโคนแบบเนี้ย เนี่ยค่ะลำต้นเขาก็จะตรงเขาก็จะไม่ล้มนะคะเวลาเรารดน้ำ เขาก็จะไม่ล้มก็ไม่หักแล้วก็จะไม่เปื่อย งามขึ้นมาเลยค่ะ พอเรากบโคนเข้าไปรู้สึกได้เลย ดูได้เลยว่าเขียวขึ้นตันตาเห็น กบโคนได้แค่ เอ่อไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ที่ยายจ๋าลงคลิปไปวันนั้นก็ เอ่อหลังจากนั้นยายจ๋าก็มากบโคนเลย กบโคนเอาดิน เอาดินหมักผสมพร้อมปลูกของยายจ๋านะคะ กบ กบเห็นไหมคะ เขาก็จะงามแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาต้นสูงขึ้นมาเขาเริ่มมีอาการที่จะล้มอีก แล้วก็กบอีกนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะยายจ๋ากบไปเนี่ยใบที่เขาลงไปแนบกับกระถางเวลาเขาเจอแดดแรงๆ เขาก็จะ แห้งติดกระถางนะคะ ตอนที่เขาล้มนะคะ ตอนที่เขาล้มยายจ๋ายังไม่ได้เอาดินมาเติมโคนกบกบโคนให้เขานะคะ เขาก็จะล้ม นะคะพอกบขึ้นมาเขาจะเขียวขึ้นมาเลยค่ะ ต้นเขาจะตั้งตรง เขาก็จะงามเนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้กบนะคะ เนี่ยต้นนี้ยังไม่ได้กบเห็นไหมคะ โคนเขาจะล้มล้มแบบเนี้ย แล้วเขาเวลาเรารดน้ำใบเขาหนัก ใบเขาเจอน้ำแล้วเขาก็หนัก แล้วโคนเขาก็จะหัก หักแล้วเขาก็จะเริ่มเปื่อย เริ่มเน่าตาย ดินยายจ๋าหมดค่ะยายจ๋าก็เลย เลือกกระถางกบนะคะ ยังหมักไม่ได้ที่เพิ่งหมักไปเมื่อวานเองค่ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยไม่ได้กบ แต่น่าจะมีเหลืออยู่นิดนึง เดี๋ยวยายจ๋าจะเอามากบกระถางนี้เสียดายค่ะ อันนี้ก็กบไปได้หน่อยเดียวค่ะ ยังไม่ยังไม่นี่เลย เนี่ยยังตอนแรกเขาล้มแห้งเห็นไหมคะ เริ่มเน่าเริ่มเปื่อย อันนี้คือใบแห้งใบเก่าใบเดิมเขาที่เขาแห้งเขาเปื่อยตายตอนที่ยายจ๋าไม่ได้กบโคน เนี่ยค่ะ อันนี้กบโคนในกระถางเห็นไหมคะ เขาก็จะฟูขึ้นมา ตอนแรกก็ล้มเริ่มเริ่มมีเปื่อยมีอะไรขึ้นมา แล้วเบียดกันด้วยค่ะ แล้วยายจ๋าอยู่กับสลัดเนาะยายจ๋ารดน้ำเยอะไปด้วย นี่ค่ะยายจ๋ากบตรงตรงดินเขานะคะ เห็นไหมคะ กบโคน พอโคนเขาลอยรากเขาลอยขึ้นมาแล้ว เน่าค่ะ โคนเขาหักเนาะ เวลาเรารดน้ำแล้วน้ำหนักใบมันเยอะ อันนี้ยายจ๋าก็รดน้ำเยอะไปค่ะ เริ่มเน่าแล้วยายจ๋าจะถอนเอารากไป ใส่ตู้เย็นไว้ ตรงโน้นก็ที่ยายจ๋าขี้เกียจเดินเข้าไปเนาะ เนี่ยค่ะ ก้าผักยายจ๋าพาดูก้าผักค่ะวันนี้ พาดูก้าผักสลัด พาดูก้าผักสลัด อัปเดตก้าผักสลัดพร้อมลงแปลงได้แล้วค่ะ แต่แปลงก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ค่ะ หมักดินได้ไม่กี่วัน แต่ยายจ๋าจะไปพรวนๆดูตอนเย็น ถ้ามันไม่ร้อนมากยายจ๋าก็ลงเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็อัปเดตก้าผักสลัดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าพาปลูก ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ